สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับผม ก็วันนี้นะผมก็ได้มากับพี่ตั๊กนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับตักนะครับผม
วันนี้นะครับผมเนี่ยจะพาพี่ๆเนี่ยกลับไปที่บ้านยายปอบนะที่ผมเนี่ยเจอแม่ชีเนี่ยมาอยู่ที่บ้านยายปอบนะครับผม
ใช่ ใช่ครับผม
ก็คลิปที่เราเนี่ยที่เรามาวัดล้างนะทุกคนนะเราเนี่ยเจอสมิงสองตัวเนี่ยกำลังสู้กันเลยนะ
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าเป็นพี่น้องกันหรือเปล่านะครับผม
เดี๋ยววันนี้เราเมื่อกี้เราไปดูมานะที่วัดร้างแต่ว่าเรา
ใช่
ไม่เจออะไรนะเราก็เลยคุยกันว่าเราจะมาดูที่บ้านปอบอีกทีนะว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะ
ใช่ครับผม ตอนนี้เราก็ได้เดินเข้ามาอยู่ในทางเข้าบ้านยายปอบแล้วนะ
ใช่ครับผม
ก็โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปกันเลยดีกว่าครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้เราทั้ง2คนด้วยนะครับผม
ครับผม
โอเคทุกคนถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ยเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่าครับผมไป นี่เลยนะทุกคน เราเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาถึงบ้านยายปอบแล้วนะ นี่เนี่ยก็จะเป็นทางเข้านะครับผม ไม่รู้ว่า แม่ชีเนี่ยเรายัง จะเจออีกหรือเปล่านะครับผม
ใช่ เพราะเราก็ไม่ได้มา หลายวันแล้ว
ใช่ครับ
2-3 วันแล้ว
ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเที่ยงนะพี่ตั๊ก อากาศเนี่ยร้อนมาก นี่ เฮ้ย พี่ตั๊ก เหมือนแม่ชีมันยังอยู่นะครับ
ใครนะ
ใช่แม่ชีเปล่าไปดูใกล้ๆได้ไหม
ไม่ทราบอะไรกันใช่ป่ะ
มืดๆหรือว่ายายปอบอ่ะ
อย่าบอกไม่ใช่ชุดขาวด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นชุดเขานะครับพี่
ร้อยร้อย อะไรพี่ เฮ้ยผมไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะ
เดี๋ยวพี่ตั๊กเดี๋ยวเราไหว้ศาลตายายก่อน เพราะว่าเราเข้ามาเนี่ยเราต้องไหว้ก่อนนะทุกคน
ไปดูกันนะไปดูที่ดู ไม่ใช่นะ แต่ในกล้องอาจจะมืดหน่อยนะคน มองไกลนึกว่ายายปอบนะคน
ใช่นะ
นี่จะมานั่งทำอะไรตรงนี้
เห็นพี่คอมเมนต์บอกว่าเป็น เป็นพี่น้องกันหรือเปล่าไม่รู้นะ
บ้า ใช่เหรอ
ใช่แม่ชีจริงเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคนแต่ว่าใส่ผ้าเหลืองเอ้ยไม่ใช่ผ้าเหลืองใส่ผ้าขาวนะครับผม
อืม
พี่ตั๊กแต่ว่าอีกอย่างเนี่ยยายปอบเนี่ย
อืม
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาเนี่ยไปไหน
ใช่ คือ
เราเนี่ยไม่เจอนานแล้วนะทุกคน
สงสัยมากนะคือหายไปไหนคือเราไม่เจอแบบ ตั้งแต่มีสมิงมาป่วนที่นี่เนี่ย
ใช่
คือเขาหายไปเลย
คือยายปอบเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ทุกคนดูดิ เขาเนี่ยนั่งสมาธินิ่งเลยนะ
ไม่เอาอะไรโยนให้ดู
ไม่รู้ว่าเขาจะมาปฏิบัติธรรมหรือเปล่า
บ้าอยู่นี่นะ ในป่าอย่างนี้นะ
พี่ตั๊กลองหาดูรอบดิ เฮ้ยพี่ตั๊ก
เฮ้ย เฮ้ย ระวังระวัง
เฮ้ย
นี่มันเจ็บไปดู
เฮ้ยสมิงพาดูพี่ตั๊ก มันมาได้ไงวะ
ใช่ตัวที่โดนทำร้ายวันนั้นป่ะ
น่าจะใช่นะ ระวังนะพี่ตั๊ก เดี๋ยวผมจะต้องถอยก่อนนะทุกคน เดี๋ยวมันเนี่ยทำร้ายเราอีกนะ เฮ้ยหรือว่าตัวเดียวกับที่เราเจอ รอบที่แล้วอ่ะ คือทุกคนครับรอบที่แล้วเนี่ยผมเจอ สมิงพระเนี่ยสู้กันนะ
สู้ทำอะไรอ่ะ ดูใกล้ดิ เจ็บหนักไปด้วย
ทุกคนครับเหมือนสมิงพระเนี่ยจะเจ็บตัวนะ เหมือนจะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่นะพี่ตั๊ก
ใช่ใช่
ที่เราเห็นรอบนั้นอะ สมิงพระตัวเล็กกับตัวใหญ่กำลังสู้กันอะที่เราเห็น เบาๆเบาๆ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเรานั่งดูกัน ทุกคนดูดิ
มันก็เป่าคาถาบางอย่างนะ
ใช่ เอาไงดี เราจะนั่งรอดูกันไหม
อยู่ข้างใต้ว่ะ ดูทรงถ้าเข้าไปยุ่งเนี่ยมันจะเป็นอันตรายต่อเรามากกว่านะ นิ่งเลย นิ่งเลย
นี่เลย ตอนนี้คือสมิงพระเนี่ยนอนนิ่งเลยนะทุกคน เมื่อกี้เนี่ยเห็นแม่ชีเนี่ยกำลัง ท่องคาถาอะไรไม่รู้แล้วก็แบบ เหมือนจะรักษาตัวให้สมิงพระหรือเปล่านะ เขาดูใกล้ป่ะพี่ตั๊ก เขาดูใกล้ไหม เขาจะทำร้ายแล้วเปล่า
อะไรอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ตั๊ก
อะไรอยู่
ระวังพี่ตั๊ก ถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยเขาจะไปไหนวะนั่นน่ะ เมื่อกี้เนี่ยมันกราบไหว้แม่ชี
ไปไหนวะเนี่ย
ตามไปดู
แต่แม่ชียังนิ่งเหมือนเดิมนะ
อีกอย่างนะรูปประคำที่ผม ไปคล้องคอสมิงพระเนี่ยไม่รู้ว่าอยู่ไหน
มันจะหลุดไปเลยนะ
เออ
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
เดินมาในป่านู้นแล้วนะทุกคน เหมือนเขาเดินเจ็บตัวเลยนะ
แสดงว่าสมิงพรายอีกตัวนึงน่าจะร้ายกาจน่าดูนะ
ใช่น่าจะฤทธิ์เยอะกว่าเนี่ย
ใช่ถึงได้ทำนะ
ไปตามอีกไหมพี่ตั๊ก
ทำไง
บางทีเนี่ยมันอาจจะหลอกล่อเราก็ได้ ทางที่ดีเราไปตามเลยดีกว่าเนาะ
ผมไม่รู้ตอนนี้เขาหิวหรือเปล่านะไม่แน่นะอาจจะเป็นเหยื่อของเขาก็ได้นะ
อยากเข้าไปดูเหมือนกันแต่ว่ากลัวจะเป็นอันตรายกับเรา
ใช่ แต่ว่าตอนนี้ผมสงสัยอย่างหนึ่งคือยายปอมเนี่ย หายไปไหนไม่รู้นานมากแล้วนะ
เฮ้ยพี่ตั๊ก
อะไร
ใครมาทำอะไรใส่สินตรงนู้นน่ะ
เฮ้ย
ลองไปดูดิไป เฮ้ย ทุกคนดูดิ เหมือนมีคนมาทำแล้วก็มีจุดเทียนด้วยพี่ตั๊ก นี่นะ
ใช่ยายปอบเหรอวะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
เราไม่รู้ใช่ยายปอบหรือเปล่า
เหมือนทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
ตอนนี้เรารู้แล้วนะว่า แม่ชีเนี่ยเขา รู้จักกับสมิงนะ
ใช่หรือว่าแม่ชีจะเลี้ยงสมิงพระ
ไม่รู้เหมือนกัน มาแล้วป่ะ
เยอะยำคุณนะ
ไม่รู้
จริงนะทุกคนยายปอบเนี่ยผมไม่เจอหลายรอบแล้วนะตั้งแต่ ที่มีสมิงพระเนี่ยมาวนเวียนอยู่ที่บ้านยายปอบนะครับ
ไม่ปอกขาเลย ไม่เจอ ผมยังไม่ ที่ของแกเนี่ยไม่ได้อยู่ที่แกมันอาศัยอยู่นะ มี สมิงเข้ามาแบบมันบุกรุกที่เขา จนทำให้เขาอาจจะทำให้เขาอยู่ไม่ได้ก็ได้ยายปอบอะ
อะไร
ไม่ไงคือตรงนี้เป็นที่ของยายปอบ ไม่แน่อาจจะทำให้อันนี้เป็นอันนี้ก็ได้ มีคนมาบุกรุกอะทำให้เขา อยู่ตรงที่เขาไม่ได้อะ ไปเดี๋ยวผมมัน จะลองไม่นะผมขอดูแถวนี้ก่อน นี่ก็ไม่มีอะไรนะ คือตอนนี้เราไม่รู้ว่า สมิงพระเข้าไปในป่านั่นน่ะ จะไปเจอกับยายปอบหรือเปล่า ตอนเนี้ย เพราะ เอาไงดีจะเข้าไป
ลองเข้าไปดูไหม แต่ว่าเราจะไม่เข้าไปลึกแค่เข้าไปแค่ตรงนั้นอะ
มันเป็นป่าแล้วมันรกบ้างไงเราเลยแบบไม่ค่อยจะเข้าไปสักเท่าไหร่
ใช่
เราต้องขอไปที่ผมอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องมากเลยนะผม
หายไปแล้วพี่ตั๊ก
มันไม่กล้าเข้าตามแม่ประเด็นอะตรงข้างในเป็นป่ารกมากเลยไง
ใช่ ไปเดี๋ยวเรากลับไปดูแม่ชีกันดีกว่า
คราวที่แล้วเราก็ เจอเขานั่งสมาธิแบบนี้นะ
นั่งนิ่งเลยนะทุกคน ผมเนี่ยพยายามแบบ จะสื่อสารกับเขานะแต่ว่าเขาไม่พูดจาอะไรเลย
คือเขานั่งนานมาก เอาไงรอบนี้เราจะนั่งสมาธิกับเขาไหม
ไม่รู้ขึ้นเดี๋ยวไปหาเขาก่อน จะไปดูว่าเขาเนี่ย มาอยู่ได้นานยัง
ลองเข้าไปคุยกับเขาดูนะ ไม่แน่เขาอาจจะไม่ได้ทำร้ายอะไรเราก็ได้นะ
เอ้า เฮ้ย
อะไรอ้าว
หายไปไหนอะ
เดี๋ยวนะ ไม่กินหาย เห็นไหม
เอ้า เมื่อกี้เรายังเจอเขานอนเอ้ยนั่งสมาธิตรงนี้เลยดู เฮ้ย หายไปไหนอะครับทุกคน เฮ้ยเราเข้าไปแป๊บเดียวนะพี่ตั๊ก
หรือว่าหาย หรือว่าแกน่าจะกลับเห็น เหมือนว่าเรามากวนเขาแกก็เลยหายตัวไป
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าหายตัวได้หรือเปล่าแต่ว่าเมื่อกี้ที่เจอสมิงพระเดินมาเนี่ย
อืม
สมิงพระเนี่ยมาแบบ มาขอความช่วยเหลือนะทุกคน
ใช่มันเขายังเจ็บอยู่
สมิงพระเนี่ยอาจจะเจ็บตัวนะ อาจจะเป็นตัวเดียวกับที่โดนทำร้ายจนสู้ไม่ได้พี่ตั๊ก เฮ้ย ไอ้จริงหายไปไหนอะ ไหนพี่ตั๊กเดี๋ยวเราลองเดินหาดูรอบๆบ้านดิ หรือว่าแม่ชีจะลงไปกินน้ำ เดี๋ยวผมจะลองไปดู ชายห้วยก่อนนะทุกคน
ไม่ได้แบบนักอยากไปกินน้ำ
ฮะ
ไป
แม่ชีอาจจะหิวน้ำก็ได้
ครับไป
ไม่มีนะครับพี่ๆ โอ้โหน้ำเย็นมาก ไม่เจอพี่ตั๊ก เอาไงต่อดีเรา
ค่อยมาได้แล้วนะ เอาไว้ตอนมืดๆเรามาดูใหม่ก็ได้
เออใช่เราต้องมาดูแบบ ช่วงดึกกับพี่ตั๊กไม่รู้ว่า เขาจะ อยู่ที่นี่ถึงตอนคืนหรือเปล่านะครับผม
เดี๋ยวเราพักกันเพราะตอนนี้ผมเองก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมไม่ค่อยสบาย
หายไปไหนก็ไม่รู้นะทุกคน
จะหายอยู่ก็หายไป
นี่เคยไม่เนี่ยเลย
เนี่ยมาชื่อหรือชื่ออย่างนี้ แต่ไม่แปลก ว่าแกเนี่ยของพวกเนี้ยแกเนี่ย หายตัวได้นะ
เดี๋ยวเราต้องกลับมาดูตอนคืนดีกว่านะว่าเราจะเจอเปล่านะครับ
ขนาดปอบลำยังหายตัวได้เลย
ใช่ทุกคน
เรื่องเขาก็หายตัวได้
นี่ปอบเนี่ยเราก็ไม่ได้เจอนานแล้วนะ
ไปแต่เอาไว้ตอนคืนเดี๋ยวเรามาใหม่ดีกว่า
เดี๋ยวเราจะกลับมาดูตอนคืนกันอีกรอบนึงทุกคนก็ฝากติดตามรับชมกันได้นะ
ครับผม
ก็โอเคทุกคน สำหรับคลิปเนี่ยก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะใครที่ชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราทั้งสองด้วยนะครับ
ครับผม
ไม่รู้ว่าแม่ชีเนี่ย เขาไปไหนนะครับผมเนี่ยจะต้องกลับมาดูตอนกลางคืนนะว่าเขาเนี่ยจะกลับมาอยู่ที่บ้านยายปอบกันหรือเปล่านะครับผม ไปเดี๋ยวเรากลับกันเลยไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม